สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส.คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ www.hstv.tv และรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ข่าวแรกวันนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจัดติวเข้มการใช้วิทยุคมนาคมเพิ่มประสิทธิภาพการช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างทันท่วงที กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขจัดอบรมการใช้วิทยุคมนาคมแบบสังเคราะห์ความถี่พัฒนาองค์ความรู้ทางด้านกฎหมายเทคนิคการใช้วิทยุคมนาคมแก่บุคลากรสาธารณสุขเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งต่อช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที นายแพทย์สุราวิเศษศักดิ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่าปัจจุบันเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีระบบวิทยุคมนาคมได้พัฒนาจากระบบอนาล็อกเป็นดิจิตอลทำให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้นในขณะเดียวกันก็มีการประกาศใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอาทิกฎหมายว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการควบคุมการใช้เครื่องมือวิทยุคมนาคมกฎหมายและประกาศของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติที่เกี่ยวข้องกับการใช้วิทยุคมนาคมซึ่งบุคลากรทางด้านสุขภาพที่มีการใช้เครื่องมือวิทยุคมนาคมในข่ายกระทรวงสาธารณสุขจะต้องมีองค์ความรู้กฎกติกามารยาทต่างๆในการใช้งานเครื่องวิทยุคมนาคม ดังนั้นกรมสนับสนุนบริการสุขภาพในฐานะหน่วยงานตามกฎหมายหลักจึงจัดหลักสูตรการใช้เครื่องวิทยุคมนาคมแบบสังเคราะห์ความถี่กระทรวงสาธารณสุขขึ้น ในทุกๆปีอย่างต่อเนื่องให้ครอบคลุมทั่วประเทศเพื่อพัฒนาเทคนิคในการใช้งานและบำรุงรักษาให้พร้อมใช้งานในภาวะปกติและภาวะฉุกเฉินเพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงที วิทยุคมนาคมแบบสังเคราะห์ความถี่ถือเป็นเครื่องมือสื่อสารสำคัญเพื่อรับและประสานข้อมูลผู้ป่วยระหว่างทีมแพทย์ให้สามารถเข้าระบบการรักษาได้ตั้งแต่จุดเกิดเหตุซึ่งในแต่ละปีประเทศไทยมีผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องรับและส่งต่อไปรักษามากกว่า 1.5 ล้านคนหากสื่อสารด้วยวิทยุคมนาคมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพจะส่งผลให้ผู้ป่วยและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปนายแพทย์สุราวิเศษศักดิ์กล่าวเสริม ด้านนายแพทย์ภานุวัฒน์ ปานเกต รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวต่อว่า การที่บุคลากรในด้านระบบบริการสุขภาพจะใช้งานวิทยุคมนาคมในโครงข่ายสื่อสารของกระทรวงสาธารณสุข นอกจากจะต้องมีความรู้ในการใช้วิทยุคมนาคมแล้ว จะต้องได้รับบัตรประจำตัวผู้ใช้เครื่องวิทยุคมนาคมแบบสังเคราะห์ความถี่ เพื่อยืนยันตัวตน ซึ่งจะต้องผ่านการฝึกอบรมและการทดสอบจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเสียก่อน โดยบัตรประจำตัวมีอายุ 5 ปี และเมื่อครบกำหนดจะต้องมาต่ออายุกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หากผู้ใดมีการจัดหาหรือใช้วิทยุคมนาคมโครงข่ายสื่อสารของกระทรวงสาธารณสุข โดยไม่มีบัตรประจำตัว ก็จะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติวิทยุคมนาคมพุทธศักราช 2498 ซึ่งจะมีโทษทั้งจำและปรับ หรือหากผู้มีบัตรประจำตัวมีการใช้วิทยุคมนาคมหรือคลื่นความถี่ผิดวัตถุประสงค์เช่น การส่งข้อความอันเป็นเท็จ ดักรับไว้หรือใช้ประโยชน์ซึ่งข่าววิทยุคมนาคมเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ก็จะมีบทลงโทษตั้งแต่ตักเตือนด้วยวาจา หรือลายลักษณ์อักษร ระงับ หรือเพิกถอนใบอนุญาต และลงโทษตามกฎหมาย ทั้งนี้ผู้สนใจเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการใช้วิทยุคมนาคมแบบสังเคราะห์ความถี่ กระทรวงสาธารณสุข สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองวิศวกรรมการแพทย์ทางสายด่วนกรมสบส 1426 ข่าวต่อไป กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เผยผลสำรวจ เพื่อนชวนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเตือนเยาวชนไม่ลองสูบไม่ชวนสูบ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเผย เยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้าร้อยละ 9.1 โดยถูกชักชวนจากเพื่อนมากถึงร้อยละ 92.2 หนุน ยุวอสม เยาวชนจิตอาสาบอกกล่าว เตือนรณรงค์ไม่ทดลองสูบ ไม่ชวนสูบ ป้องกันนักสูบหน้าใหม่ นายแพทย์สุราวิเศษศักดิ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่า การสูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยเสียชีวิต นอกจากจะส่งผลเสียด้านสุขภาพต่อผู้สูบแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อผู้รับควันบุหรี่อีกด้วย หากงดการสูบบุหรี่จะช่วยลดการสูญเสียก่อนวัยอันควรได้ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ โดยกองสุขศึกษา ได้สำรวจพฤติกรรมการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเยาวชนไทย โดยดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายระดับประเทศ และระดับพื้นที่ ระหว่างวันที่ 25 เมษายน ถึง 6 มิถุนายน 2566 มีผู้ตอบแบบสำรวจจำนวน 61,688 คน พบว่า ในภาพรวมของประเทศ เยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้าร้อยละ 9.1 หากเจาะลึกในรายเขตสุขภาพ พบ 6 เขตที่เยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้าสูงกว่าในระดับประเทศได้แก่ เขต 13 กรุงเทพมหานคร เขต 3 เขต 9 เขต 4 เขต 8 และเขต 5 โดยสูบบุหรี่ไฟฟ้าร้อยละ 4.6 13.6 13.6 13.2 12 และร้อยละ 11.2 ตามลำดับ สาเหตุของพฤติกรรมดังกล่าว ส่วนหนึ่งมาจากการถูกชักชวนให้สูบบุหรี่ไฟฟ้าจากคนรอบข้าง โดยส่วนใหญ่ถูกชักชวนจากเพื่อนร้อยละ 92.2 รองลงมาถูกชักชวนจากญาติร้อยละ 3.2 และจากคนในครอบครัวร้อยละ 1.6 นอกจากนี้ยังพบว่าเยาวชนที่สูบบุหรี่มวนจะสูบบุหรี่ไฟฟ้าร่วมด้วยสูงถึงร้อยละ 43.9 ซึ่งจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพเพิ่มมากขึ้น จึงเตือนเยาวชนไม่ทดลองสูบไม่ชวนสูบเพื่อไม่ให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ ด้านนายแพทย์สามารถธีรศักดิ์รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวเพิ่มเติมว่าเชิญชวนเยาวชนปฏิบัติสุขบัญญัติข้อที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ โดยสนับสนุนให้ยุวอาสาสมัครสาธารณสุขแกนนำสุขภาพร่วมรณรงค์และให้ความรู้กับคนในพื้นที่เกี่ยวกับโทษของการสูบบุหรี่ไฟฟ้า โดยรณรงค์สร้างกระแสในประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าไม่สูบไม่เสี่ยงผ่านเครือข่ายภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชนในทุกมิติ ซึ่งเป็นพลังที่สำคัญทำให้เยาวชนได้ตระหนักและเห็นถึงพิษภัยของบุหรี่มวน บุหรี่ไฟฟ้า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเยาวชนได้ ทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของแวดวงสาธารณสุข แล้วพบกับรายการสบส.คุ้ยข่าวได้ในทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ www.hsstv.tv และรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐธนสามารถพร้อมทีมงานต้องขอตัวลาก่อน สวัสดีค่ะ